สวัสดีค่ะ มิกกี้-อิสรีย์ ทองธรรมโรจน์นะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าก็ประสบอุทกภัยกันหลาย ๆ พื้นที่แล้วก็หลาย ๆ คนหลาย ๆ ครอบครัวด้วยนะคะ ก็สำหรับมิกกี้เองก็ขอเป็นหนึ่งในกำลังใจที่จะส่งให้กับทุกๆคนแล้วกันนะ ขอให้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงวิกฤตที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ก็ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปแล้วกันนะสำหรับคนไทยด้วยกันก็ช่วยเหลือกันนะคะ สำหรับวิธีการคลายเครียดของมิกกี้เนี่ยยิ่งในช่วงน้ำท่วมยิ่งเครียดมากเพราะว่ามิกกี้เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเช่นเดียวกันค่ะ ก็วิธีการแก้เครียดง่ายๆนะก็อยู่กับเพื่อนๆหรือว่าหาอะไรทำซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องพวกนี้มากนะคะ แล้วก็คิดซะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสิ่งของเป็นสิ่งของนอกกายนะไม่ว่าจะเป็นบ้านเอ่ยสิ่งของเอ่ยมันยังสามารถที่จะแก้ นำมาทาสีใหม่ปรับปรุงทำความสะอาดได้ใหม่แต่ว่าร่างกายเราชีวิตเรานี่สำคัญที่สุดค่ะยังไงมิกกี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะสู้ๆค่ะ